สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการของมันต้องมีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบการย้ายค่ายของผมจากฝั่ง Android มาเป็น iOS ก็คือทางขวาผมเนี่ยไอ้ทางซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็น Galaxy Tab S6 ตัวปกตินะ ส่วนทางขวามือเนี่ยเป็น iPad Pro M1 โอเค ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นฝั่ง Samsung มาตลอดเลย ไม่ใช่ Android เลยนะ แบบ Samsung Lover ทีนี้ผมใช้อะไรมาบ้าง ผมใช้ Tab S6 แท็บตัวแรกของ Samsung แล้วก็ แท็บตัวแรกของ Samsung นี่จริงๆเป็นของพ่อ <laughs> แต่ผมได้ใช้ แล้วก็ มีแท็บ A อะไรสักอย่าง A8 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำรุ่นไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยครับ หรือ4วะประมาณนี้ จำไม่ค่อยได้แล้วก็ จะมี Galaxy ที่หลักๆก็คือ 4 6 แล้วก็ 9S หมดเลยนะ Galaxy S แล้วก็ อีกอันนึงเป็นแบบรุ่นโบราณหน่อย ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันคืออะไร แล้วก็หายไปแล้วโอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่2ตรงนี้ละ เปิดสคริปต์แป๊บหนึ่ง เรามาวัดข้อดีกันก่อน ข้อดีของ iPad เนี่ย เริ่มจากปากกาก่อนเลย ปากกาเนี่ย ตัวของอันนี้ไม่ใช่เคสของเขาอยู่แล้ว มันเป็นเคสที่ทำมาเพื่อเขาแหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ ของที่ทำจากบริษัท Apple เหมือน Samsung เนี่ย ผมซื้อ cover keyboard ของเขามาแบบ อันนี้คือ full option เลย ก็ ผมจำราคาไม่ได้ จะจบอยู่ที่ น่าจะ 20,000 ไปปลายมั้งประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็อย่างที่เห็นใช้อย่างสมบูรณ์สมบัติมาว่ากันด้วยเรื่องปากกาก่อน โอเค ตัวของปากกา อันเนี้ย Tab S6 อันเนี้ย iPad Pencil เอ้ย Apple Pencil Gen 2 อันนี้ของ iPad ตัวของปากกาเนี่ย เรื่องความถนัดเนี่ย บอกได้เลยว่า อันนี้กินขาดมาก ทางขวามือของผมก็คือ iPad เนี่ยกินขาดมาก แต่ผมอยากให้มองว่าตัวเนี้ยมันก็ เก่าแล้ว ตอนเนี้ยเป็นแท็บ S8 แล้ว ก็ ลอง ไปจับกันดูดีกว่า เพราะว่ามันก็ใหญ่ขึ้นแล้ว แต่จากที่ผมจับมา อันนั้นอาจจะเป็นตัวโค้งมน อันนี้มันจะดูแบบเหลี่ยมๆขึ้นมานิดนึง ไม่ใช่สิ นี่ก็โค้งเหมือนกัน แต่แบบ ด้านเหลี่ยมมันค่อนข้างจะรู้สึกชัดกว่ายังไงไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะ ลองไปจับดูดีกว่า ปากกาก็จบกันไป2เรื่อง แต่ว่า มันมีเหตุผลที่ผมน่าสนใจอยู่ ตัวของ 2 อันเนี่ยใช้มาสักพักหนึ่งอะยังไงก็ทู่อยู่แล้ว ตัวของ Tab S6 เนี่ยผมใช้มาประมาณ 3 ปีเนี่ยก็ค่อนข้างทู่แล้ว แต่ถ้าซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกกว่า Apple อยู่แล้ว Apple เนี่ยจะประมาณหัวละ 200 มั้งตกเฉลี่ยนะ อันนี้จะตกประมาณแบบ 50 บาทอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ รู้สึกจะได้ 5 หัว แต่ว่าไม่ใช่ 50 บาทนะ เฉลี่ย หัวละ 50 ทีนี้ข้อดีข้อเสีย การ control ของทั้งสองเนี่ย ฝั่ง Samsung เนี่ยก็จะมีปุ่มนี้ ซึ่งมันก็เป็น Air Action ได้เพิ่มเสียงลดเสียง ซึ่งชอบนะ ส่วนตัวชอบเลย แต่ถามว่าเราโอกาสจริงได้ใช้เยอะไหมอ่ะ ค่อนข้างน้อยนะ แบบว่าถ้าเราเดี๋ยวนี้เราดูสตรีมมิ่งส่วนใหญ่เราก็คงแบบยิงขึ้นจอทีวีเนาะ ไม่ได้มานั่งแบบดูใน iPad ถ้าดูใน iPad มันก็อยู่กับตัวอยู่แล้วอะเราแบบ control ด้วยมืออะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่า แต่ว่าเขาให้มาก็ดีแล้ว ส่วนของ Apple ก็ค่อนข้างดี เราแตะปุ๊บ2ครั้ง ก็เขียนได้เลย แล้วก็มันเปลี่ยนเครื่องมือฟังก์ชันง่ายอยู่ เนี่ย ลบได้ละ ก็ข้อดีข้อเสียก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าสมมุตินะ เขาให้มาดี อันเนี้ยดี แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ แต่มันมีของบางอย่างที่ Samsung อ่ะใช้ปากกาแล้วดีก็คือ อย่างเช่นการแบบใช้แปลภาษา เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูคำได้เลย แต่บางทีอ่ะเซนเซอร์มันไม่ค่อยเสถียร อาจจะเป็นเพราะปากกาผมมารุ่นเก่าแล้วด้วย อันนี้ลองพิจารณากันดูนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราจะมาเพื่อถึงเรื่องความแรง ความแรงเนี่ยชิป Apple เนี่ยกินขาดอยู่แล้ว ยังไงก็กินขาด ผมอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่สบายอยู่ ความแรงเนี่ยมันเป็น M1 ซึ่งมันระดับแบบ Mac อ่ะ ก็คือ ก็ประมาณเหมือนโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง <laughs> แล้วอ่ะ แต่ตัวเนี้ยมันยังไงเขาก็จำกัดอยู่แค่สมาร์ทโฟนเนาะ ก็อย่าไปหวังอะไรมันเยอะเท่าไหร่ละกัน อันนี้ ถ้าจะมองแค่ทางฝั่งแท็บ S6 อ่ะ กับ iPad Pro อ่ะ ตอนเนี้ยคือขาดอยู่แล้ว ยังไงถ้าให้เรื่องสเปคหรืออะไรเงี้ย ทางฝั่งนี้ดีกว่า แต่ผมอยากจะตัดเรื่อง คุณเป็นวิศวกร หรือว่าเป็นโยธา หรืออะไรเงี้ย ออก หรือว่าคุณเป็นแบบนักวาดการ์ตูนอะไรเงี้ย โอเค แอปมันทำมาเพื่อฝั่งของ Apple มากกว่า ลองตัดออกไปดูนะครับ แล้วก็อยากให้มาเป็นแบบการใช้งานเล่นเกม แล้วก็ มองใน เรื่องของการศึกษาหรือว่าแบบเฮ้ยเรามีเพื่อความพอใจจริงๆอ่ะ iPad Air ก็ดีนะ แต่ผมมองว่าการซื้อ iPad Air แล้วมันได้แค่64อ่ะเราอยากได้เป็น256แต่ว่าเฮ้ย256อ่ะ เราใช้อาจจะไม่พอหรือว่าอาจจะพออยู่แล้วถ้าพออยู่แล้วเนี่ยผมก็มองว่าเพิ่มอีก 2,000 เถอะซื้อ iPad Pro M1 ดีกว่าตอนเนี้ย ถ้า ผมจำไม่ผิดนะ Apple น่าจะเอาลงจาก store แล้ว หรือว่าอาจจะไม่ได้เอาลงอันนี้ลองไปเช็คดูกันเองนะครับผมไม่ได้ตามฝั่ง Apple เท่าไหร่ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือฝั่งของ Apple เนี่ย ถ้ามันเป็นตัวของ M2 มันจะค่อนข้างดีด ราคาขึ้นไปเยอะพอสมควรเลยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า M1 ดีกว่าทำไมผมถึงมองว่า M1 ดีกว่าผมจะ พูดในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมคงแบบ เห็นหลายคนมาพูดแล้วอ่ะผมพูดสั้นๆแล้วกันนะ ข้อดีเลย Wi-Fi อ่ะ Wi-Fi 6E ใช่ไหม ก็เร็วอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันเยอะเท่าไหร่ ลองเปรียบเทียบกันดูดีๆแล้วกันลำโพงเหมือนเดิมกล้องเหมือนเดิม accessory ทุกอย่างภายในเหมือนเดิมยกเว้น M2 ข้างในแล้วก็ฟังก์ชันจรดปากกา ถ้าเรา จดปากกาเนี่ยมันจะเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นแต่คุณลองคิดสภาพมันไม่ได้เหมือน Samsung เนี่ย จรดปากกาแล้วเนี่ย มีเซ็นเซอร์ขึ้นแต่ มันสามารถแปลภาษาให้คุณได้กับ iPhone เนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยทำมาทำไมไม่รู้ ลองคิดสภาพดูไม่ได้เกลียด Apple ขนาดนั้นนะ แต่ว่าในฐานะที่เป็น fanboy Samsung อะแล้วแบบเราได้ใช้ มา กับฟังก์ชันที่มีแล้ว มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเท่าไหร่อ่ะอันนี้ขอ พูดแล้วกัน อันนี้ผมไม่อยากให้จบที่เยอะนะโอเค ทีนี้เรามาพูดถึงภายในละ ฝั่งของ Samsung เนี่ยคือตกรุ่นไปแล้วแล้วก็ผมก็มองว่า ถ้าตอนนี้คุณจะซื้อเนี่ยก็คือจะซื้อมือสองไม่ก็เป็นประมาณมือหนึ่งละแต่ว่า มันก็ น่าจะราคาถูกลงมาเยอะมากแล้วผมมองว่าซื้อ Lite กับซื้อ S6 เนี่ยอันไหนดีกว่าผมมองว่า อันหมายถึง S6 Lite นะผมมองว่าน่าจะซื้อ S6 ถ้าหาได้แต่สิ่งที่ผมเจอเป็นข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนอ่ะซื้อ S6 Lite เยอะกว่ามันทำให้ ฟิล์มอ่ะหายากแล้วก็เคสเนี่ยหายากมากกว่าอ่ะ ทีนี้ตัวของ ผมย้ายมาฝั่ง Apple อีกนิดนึงแล้วกันก็คือ ถ้าใครจะซื้อ ทำไมผมจะAir 5ทำไมผมถึงบอกให้บวกไป 2,000 ดีกว่าลำโพง ได้4คู่เอ้ย2คู่ ก็คือ4ตัวแต่ ไอฝั่งของ iPad Air 5 เนี่ยได้คู่เดียวก็คือ 2 ตัว อันนี้คือหลักๆเลยที่ผมมองนะ เพิ่มมา 2,000 บาทแล้วเราใช้ ฟังก์ชันได้ดีกว่า แล้วก็ ผม เรื่องการใช้งานของแอปเนี่ย บางทีเขาทำให้ iPad Pro มากกว่า ในการวาดรูปหรืออะไรเงี้ย อาจจะได้แบบ 70 layer อะไรเงี้ย iPad Air 5 อาจจะได้แค่ประมาณแบบ 40-50 layer อะไรแบบนี้ ลองไปเช็คกันดูดีๆนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าแบบ ลองไปเช็คการใช้งานแบบจริงๆขึ้นมาให้มันลึกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่า มันมีผลนะ ถ้าคุณแบบเป็นสายวาดรูปหรืออะไรเงี้ย ถ้าแบบว่า เอ้ย ฉันวาดรูปน้อยใช้ layer น้อย ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าแบบ เฮ้ย โอกาสการทำงานในกว้างของคุณจะเยอะขึ้นเนี่ย ก็ลองไปเช็คดูแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ ทีนี้มาต่อ เรื่องความแรงเนี่ยผมบอกอยู่แล้วว่า อันนี้กินขาดไม่ต้องไปเทียบกันเลยก็ได้ เพราะว่า S6 เนี่ยมันตกรุ่นแล้ว ต่อให้เป็น S8 เนี่ยมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ห่างกันเยอะอ่ะ ทีนี้ ลองลงมาต่อมา ข้อดีเลยของ iPad การใช้งาน option ด้วยมือเดียว เนี่ยมัน control อ่ะ รู้สึกแบบอะไรง่ายกว่า ผิดกับ Samsung อ่ะ เนี่ยแค่ดึงนาฬิกาอะไรเงี้ยมันก็ยากแล้ว แต่ว่าข้อดีของ Samsung เลย ผมมองว่าเราแบบดูอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามัน อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ สมมุติเราดูนาฬิกาเล่นเกมอยู่ปุ๊บ ปกติผมดึงอ่ะ ผมดึงงี้ใช่ไหม ในการเช็ค ซึ่งมันไม่มีเวลา แต่ในขณะที่กับ Samsung อ่ะ เราดึงมาปุ๊บอ่ะ มันเห็นเวลาเลย เห็นปะ แต่ถ้าแบบเราต้องมาดึงงี้ ซึ่งเกมหยุด อย่างเงี้ย เกมหยุด อย่างเงี้ย เกมหยุด โอเคนะ ข้อดีของ Apple ก็เป็นข้อเสียของ Apple ด้วยเหมือนกัน ไม่ได้บอก Samsung ตรงนี้ดีนะ แต่ว่า อันนี้ผมค่อนข้างชอบด้วย แบบ ตรงเนี้ยผมชอบมากเลยของ Apple อ่ะ ทีนี้ เรื่องของการโหลด แอปต่างๆจากนอก Store ผมมองว่า ด้วยความที่ผมใช้คำว่านอก Store อ่ะ ฝั่ง Android ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ผมมองว่าถ้าเล่นเกมหรืออะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนแหละ ถ้า เล่นเกมอ่ะ มัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมว่าฝั่ง Apple สู้ได้ เราแค่ย้าย Time Zone อะไรอย่างงี้ขึ้นมาแล้ว ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นมาเยอะเลย ในการแบบ เลือกอะไรต่างๆ เราเวลาเราอัปเดตอะเอาง่ายๆ แค่อัปเดตอะเราใช้อันนี้อัปเดตได้เลย มันอัปเดตให้เลย เข้า store มันอัปเดตให้เลย ในขณะที่มันไม่ต้องย้ายประเทศกลับด้วย หรือว่าย้ายประเทศไหนก็ตาม อ่ะ สมมติผมเล่นเกมญี่ปุ่น ผมก็โหลดเกมมาปุ๊บจบเปลี่ยนกลับเป็น store ไทย แล้วปรากฏว่า อ่ะ ผมเกมญี่ปุ่นอัปเดต ไม่ต้องอัปเดตนะ คือมัน ไม่พูดผิด ไม่ต้องเข้าไปญี่ปุ่นใหม่ มันอัปเดตให้เลย แต่ว่าของ Android เนี่ย จ้างให้ตายไงก็อาจจะต้องใช้แบบ TapTap หรืออะไรพวกนี้OOQ อะไรพวกนี้ในการแบบ โหลดเกมนอก store ไทยมาหรืออะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ คือ บอกก่อนนะว่าโหลดอ่ะ อาจจะได้แต่ว่าต้องมุด VPN อีก หมายถึงว่าถ้าใช้Play Store นะในขณะที่ App Store ไม่มีปัญหาเลย อ่ะ โอเคต่อ เรื่อง option แล้วกัน ก็ ทั้งฝั่งของทั้งคู่เนี่ย option ในที่เนี้ย ผมไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยเขาให้ AirPods มาหรือให้อะไรมานะ ฝั่งขวาเนี่ย สิ่งที่ดีกว่าก็คือเขาอะ ช่วง back to school อะ เขาให้ Apple มาด้วยAirPods 2 มาด้วย แต่ฝั่ง Samsung เนี่ย โปรโมชั่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบเป็นการลดราคาเนาะ แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝั่งของ Apple เนี่ย มี เคส มีอะไรเนี่ย ที่เลือก Protect ของ Apple โดยเฉพาะ เยอะ อย่างตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะ มันก็ไม่ใช่ตัวของ Apple โดยตรง แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Third Party ที่ผลิตให้กับ iPhone ซึ่ง ค่อนข้างจะมีหลาย ตัว แต่ว่าในกับที่ Samsung เนี่ย จะหาเคสเนี่ยค่อนข้างยากนะ จะหาแบบ option ตรงนี้เสริมเนี่ย มันไม่เหมือนกับ Logitech ที่เขาผลิต option มาให้ iPad เลย ทีนี้เรามา ดูของฝั่ง Android บ้าง สิ่งที่เจ๋งกว่า Action ก็บอกไปแล้วถ่ายรูปได้ ก็ มีโหลดแอป ที่ภายนอกดีกว่า แล้วก็สิ่งที่เจ๋งขาดจาก Apple เลยก็ Samsung DeX Samsung DeX เนี่ย เป็นการจำลองหน้าจอ ให้เหมือนกับคอมพิวเตอร์มากที่สุด เวลาเราใช้ทำงานเนี่ย เวลาพกไปเอางี้ดีกว่า ปุ๊บ เดินเข้าไป ง้าง ปุ๊บ เอ๊ะ เรารู้สึกว่าจบ เรารู้สึกว่าเนี่ย ใช่กว่าด้วย รู้สึกว่าแบบ Magic Keyboard ของฝั่ง Apple น่ะ มัน สูง แล้วก็ เรื่องการใช้งาน มันยังดูแบบแปลกๆสำหรับผมนะอันนี้ที่ผมรู้สึกนะ รู้สึกว่าแปลกๆนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างแพง อันนี้มันแล้วแต่สรีระคนเลยนะ ที่แบบว่าอยากจะได้แบบหน้าจอที่สูงหรือว่า แบบเอนแบบนี้ โอเค ถึงจะยังไม่เคยลองใช้นะ แต่ถ้าผมซื้อผมคงไม่ซื้อหรอก ผมก็คงซื้อเป็น ของ Logitech มาใช้ดีกว่า ของ Logitech เขาทำมาเฉพาะอยู่แล้วนะ อันนี้ที่บอกไว้ก่อน ทีนี้ ผมมองว่าของ Samsung อ่ะมันจบกว่า 3,000 คีย์บอร์ดอ่ะ 3,000 บาทจบ เนี่ย มีแท็บแพดด้วย เรียบร้อย จบเลย อ่ะ เปิดเผยแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันก่อน ข้อเสียเนี่ย จากการที่ใช้มาแล้วมาเปลี่ยนเครื่องแล้วกันเนาะ อันนี้คือ จบแล้ว เกี่ยวกับการรีวิว2เครื่องเนี่ย อ่ะ ข้อเสียที่ผมย้ายมาฝั่ง Apple เลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยปัญหาเลย ปกติผมล็อกอินเกมอะเราใช้ Google ใช่ป่ะ พอเรามาใช้เนี่ย มันไม่ใช่ Google ไง <laughs> เขาไม่ได้ใช้ Google อะเราทำได้อย่างมากก็คือ พยายามเอาเกมที่เราเล่นเนี่ยล็อกอิน Facebook เราให้หมด แล้วก็ย้ายมา เป็นของ iPad หรือว่าถ้าอันไหนเขาผูกได้ทั้ง2อย่าง Apple ID หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ผูกมาเลยอ่ะ2เดือนนี้ไม่ได้ผูกอะไรกับสิ่งนั้นเลย จำชื่อไม่ค่อยได้นะ อันนี้ขอโทษทีครับ อ่ะ ก็ ค่อนข้างที่จะ ยาก บางเกมผมต้องเลิกไปเลย ก็มี เพราะว่าโทรศัพท์ของผมอ่ะก็ค่อนข้างเก่าแล้ว ก็เลยเล่นไม่ได้ แต่ว่าตัวเนี้ย ปกติผมเล่นเกมอ่ะผมก็เล่นในแท็บเล็ตไม่ก็ iPad อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่แบบ ช่วยไม่ได้ ผมต้องเลิกเล่นเกมบางเกมไปเลย ก็มี อ่ะ เสร็จแล้วข้อต่อมาที่ผมแบบรู้สึกไม่ชอบ อันนี้คือไม่ชอบเลย ของ Apple เนี่ย เรา แยกเสียงไม่ได้ สมมุติเราเล่นเกม มีคนโทรมาปุ๊บ เราโทรด้วย เราอยากเบาเสียงเกมเพื่อคุยกับเขา เบิร์ด ไม่ได้ ในขณะที่ Samsung เนี่ย Samsung ใช่ไหม เรากดขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย คุณจะสังเกตได้ มันแยกเสียงอะมันแยกเสียงได้ มีเดีย มีอะไรด้วย แบบ แจ้งเตือนโทรศัพท์ ถ้ามีคุยโทรศัพท์มันจะได้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ เนี่ย ซึ่งแบบมันค่อนข้างง่าย อันนี้เดี๋ยวผมออกให้ดูก่อน เดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันมีมีเดียโอเค เดี๋ยวค่อยมากลับมา อ่ะ มาละ เนี่ย มีเดีย การแจ้งเตือน ระบบ เนี่ย มันแยกได้เยอะกว่า นี่เป็นข้อดีมากๆ และไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำ อันนี้คนใช้ Apple มาแต่ก่อนอาจจะ เฮ้ย ไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่คุณลองได้ใช้ก่อน อันนี้ผมพูดจริงๆ คุณลองได้ใช้ก่อน มีปัญหาจริงๆ ไม่ใช่ไม่มีปัญหา อ่ะ อันนี้คือแบบข้อหลักๆที่ผมแบบตำหนิ Apple เลย 2 อย่าง ก็คืออย่างที่ผมบอก ถ้าเราไม่พูดเรื่องการกักของหรืออะไรพวกเนี้ย โอเค ผมเคารพ Apple เรื่องระบบอยู่แล้ว อันนี้ผมยอมรับเรื่องชิป CPU อะไรเงี้ย ผมยอมรับอยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สิ่งที่ถ้าจะเตรียมตัวย้ายมา Apple คุณต้องทำใจรองรับ2อย่างหลักๆ ก็คือถ้าไม่ติดเรื่องราคาไม่ติดเรื่องอะไรแล้ว แล้วก็ใช้งาน แบบว่าปกติแบบผม สิ่ง2อย่างที่คุณต้องทำก็คือทำไงก็ได้ไปหา ID ผูก ยังไงก็ได้ให้คุณสามารถเล่นเกมได้มากที่สุดในเครื่อง แล้วก็อย่างที่2ก็คือนั่นแหละครับ การ แยกเสียง สำหรับผมเลยนะ อย่างอื่นผมบอกเลย ไม่มีปัญหาบางอย่างจุด Apple ดีกว่าด้วย เนี่ยชอบเลย แล้วก็ความแรงยังไงก็ โอเค จะบอกว่า เก่าแล้วก็ใช่ แต่ผมมั่นใจไงแท็บ S8 ก็กระตุกอยู่ดี มั่นใจเลย จ้างให้ตายไงก็ใจ แล้วก็ปัญหาเรื่องความร้อน ร้อนค่อนข้าง น้อย เมื่อเทียบกับสิ่งนี้ ถ้าเล่นเปิดเกมเดียวกันอะไรเงี้ย ซึ่งแท็บ S8 ก็น่าจะเป็นยังไงฝั่ง Android มันต้องเจออย่างนี้อยู่แล้ว ผมมั่นใจ อ่ะ ก็ลองพิจารณากันดู นะครับ ว่า2อย่างเนี้ย อันไหนดีกว่า ถ้าให้ผมเชียร์ งบน้อยปกติ ใครก็พูดอยู่แล้ว งบน้อยก็ Samsung ใครงบเยอะขึ้นมาหน่อยก็ นี่เพราะว่ายังไง 27,000 ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด 27,000 หรือ 27,900 อะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจแล้ว แล้วก็ สิ่งนี้บวกอีก 4,000 บวก 4,000 31000 ยังไม่บวกเลขหลังนะ เลขหลังผมจำไม่ได้ คุณมีของดีขนาดเนี้ย คุณจะไม่ซื้อเคสเหรอ ติดฟิล์มอะติดฟิล์มมี 1,000 อยู่แล้ว เคสเนี่ย ผมใช้ของที่ ดีอันดับ2มั้ง ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวขอ search ชื่อก่อน เคส เปลี่ยนภาษาไงเอ่ยจำไม่ได้ละ เคส iPad อันไหนว่านี่ขอโทษเสียเวลานะ อุตส่าห์ทำเวลามาดี ของ Moff ก็ดีนะแต่ผมไม่ได้ใช้ของ Moff เพราะว่าผมซื้อเป็นกันกระแทกมา iPad Pro ไหม iPad Pro เอาเป็นว่า หาไม่เจอ หาจริงๆหาเจอละ หาเจอได้อยู่แล้วล่ะ อ๋อนี่ไง STM เคสกันกระแทกของ STM ก็ของ425อ่ะ ก็ไปดูกันได้ที่425ดีกรีก็ลองดูกัน ประมาณนี้แล้วกันครับก็ บวกอีกประมาณ 2,000 อ่ะ พูดตรงๆ ก็จบที่ 3-4 แต่ถ้าฝั่ง Samsung ก็ลองช่างๆเวทๆดูเราไม่น่าเป็นตัวท็อปอยู่แล้วแต่ว่า ก็แน่นอนแพงแพงจริงๆสำหรับแท็บ S8 ผมมองว่า ค่อนข้างราคาเฟ้อต่อให้แบบหน้าจอมันใหญ่มากคุณไปซื้อ โน้ตบุ๊กที่ touch screen ได้ดีกว่าไหม ในขณะที่ราคาประมาณ 31 หรือเปล่าหรือ3หรือ4อะไรประมาณนี้ ลองชั่งดูแต่ถ้าให้ผมเชียร์ตอนเนี้ย ผมมองว่า iPad Pro มันค่อนข้าง ดีกว่าตรง หนึ่งอ่ะเรามี2ระบบปฏิบัติการ เป็นทางเลือกแล้วก็ อ่ะเราคนไม่ต้องปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีที่แบบว่าคนมันนิยมใช้ Apple มากกว่า เรา สามารถไป คุยงานหรือว่าแบบการ sync control กันมันง่ายกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ ผมบอกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้โจมตีซัมซุงแล้วก็ไม่ได้อวย Apple แล้วก็ไม่ได้เกลียด Apple ทั้ง3อย่างเลย อ่ะทำไมผมถึงย้ายมันมีสาเหตุอยู่ จอ ของ Samsung เนี่ยผมเนี่ย หมดกับมันทั้งหมดเนี่ย 14,000 เนื่องจาก จอมันอะตกและแตก โดยที่ผมเนี่ย ไม่ได้แตะทั้ง2ครั้งเลยครั้งแรกเนี่ยผมวางไว้กับขาตั้งอยู่ดีๆอ่ะมันตกมาเองทั้งหน้าจอแค่หน้าจอนะฮะเครื่องยังอยู่กับขาตั้ง อาจจะเป็นเพราะบีบหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันก็เป็นเรื่องของงานประกอบอันนี้ผม ว่าผมไม่ผิด นะโอเคผมอาจจะแบบเป็นคนใช้สมบุกสมบันนิดนึงดูจากรอยแตกอะไรไอ้รอยตกอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ได้ตกเยอะมันกระแทก มันก็แบบมีการเสียหายกันบ้าง ถึงแบบเคสมันจะอย่างที่ผมบอกอะ พอแบบเป็น cover keyboard เขาแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครอบคลุมไม่ครบ อันที่2เลยผมเพิ่งเปลี่ยนมา3เดือนหรือ4เดือน4เดือนประมาณแบบเกือบ4เดือนหมดประกันพอดีอันนี้แย่สุด จออยู่ดีๆ เปลี่ยนสีปุ๊บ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  เรียบร้อย ผมโดนไปอีกอ่ะ แล้วก็แบบบ้าเปล่าวะอะไรวะเนี่ยทำไมมันพังง่ายจังวะ พอผมกลับมาเป็นฝั่ง Apple เนี่ยผมบอกว่าใส่ที่ดีที่สุดให้เลยผมว่า STM ใส่เข้าไปหาสิ่งที่จะทำอะไรให้มัน ป้องกันให้มันมากที่สุดอ่ะ ก็คือได้ของ STM มาผมมองว่าของ STM เนี่ยดูจากที่ใครรีวิวกันทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น เคสที่แข็งแรงที่สุดละอันนี้คือแนะนำ ทำไมผมถึงเลือก STM เพราะว่า1อ่ะมันกันตก2เลย มัน เรื่องของ iPad เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องงอง่ายอยู่แล้วผมก็เลยจะสติ๊กส่งนี้เป็นส่วนหลัก อ่ะโอเคก็ ขอจบการรีวิวแล้วก็ประสบการณ์การย้ายค่ายของผมแต่เพียงเท่านี้ก็ไว้พบกันครั้งหน้า ขอบคุณที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอแบบจริงๆจังแล้วเพราะว่ารู้สึกเหมือนทำฟรีหลายๆคลิปที่เป็น รีวิวหรืออะไรพวกนี้ยอดวิวก็พอประมาณแต่ไม่มีใคร <laughs> subscribe เลยโอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ